สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครีมบางกอกค่ะ
กระติ๊บบางกอกค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่โครงการ
ธนานนท์ราชพฤกษ์ค่ะ
ตัวโครงการธนานนท์ราชพฤกษ์นะคะ ก็เดินทางสะดวกค่ะ โดยใช้เส้นทางไหนได้บ้างคะ
จริงๆ โครงการนี้นะคะ เข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรัตนาธิเบศร์นครอินทร์ราชพฤกษ์และก็จะตัดเข้าสาทรปิ่นเกล้าก็ได้ด้วยนะคะคิง
อืมค่ะ เดินทางง่ายนะคะ
ใช่เดินทางง่ายแล้วก็ถ้าแถวนี้นะคะก็จะใกล้ สะดวกสบายในเรื่องของ ใกล้ห้างสรรพสินค้าด้วยถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ ก็จะใกล้ อ่า The Walk ราชพฤกษ์นะคะ ใกล้ๆ เอ่อ ข้างหน้าโครงการเนี่ยก็จะมีไทยวัสดุ แล้วก็จะมีโรบินสันราชพฤกษ์ที่เพิ่งขึ้นใหม่นะคะ แล้วก็ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าแถว เอส บี Design Square เนี่ยเขาจะทำห้างใหม่
ค่ะ ก็กำลังจะขึ้นห้างอ่าค่ะก็ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆเลยนะคะถ้าแบบกำลังมองหาบ้านโซนนี้อยู่
ใช่ๆ เป็นห้างใหม่ ใช่ ค่ะ
นะคะ
แล้วก็ อ่า เรื่อง เรื่องที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างดีเนี่ย ถนนเขาอะโล่งกว้าง แล้วก็ไม่ค่อยมีคนจอดรถหน้าบ้าน
ค่ะ
อันเนี้ยชอบมากเลยค่ะ
ค่ะถนนโครงการก็กว้างประมาณสักสิบเมตรได้ค่ะ
อืม ค่ะ ในส่วนของตัวบ้านนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะคะ
เชิญค่ะ สำหรับฟังก์ชันบ้านนะคะจะอยู่ที่หกสิบวาเลยนะคะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากๆแล้วก็
ค่ะ
ฟังก์ชันจะเป็นสามห้องนอนสามห้องน้ำค่ะสามารถจอดรถในบ้านได้ถึงสองคันเลยนะคะ
แล้วก็มีห้องอเนกประสงค์ด้านล่างอีกหนึ่งห้องค่ะ
ใช่ใช้เป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะเป็นห้องเอ่อห้องนอนก็ได้ค่ะ
ห้องนอนเนาะผู้สูงอายุ
ค่ะมาเริ่มกันตรงที่จอดรถก่อนเลย
ค่ะ
นะคะสำหรับที่จอดรถนะคะจอดรถได้สองคันสบายๆเลยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ถ้าเป็นรถไซส์เล็กรถกระบะก็จอดได้เหมือนกัน
ใช่กระบะก็ได้อยู่ เพราะว่าค่อนข้างลึกค่ะ
มีพื้นที่ด้านหลังถอยได้เต็มๆแล้วก็ในส่วนทางด้านขวานะคะก็จะเป็นพื้นที่ใช้สอยด้านข้างค่ะสามารถทำเป็นสวนได้
ปูหญ้าให้แล้วนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ
ใช่
ตัดหญ้านิดหน่อยก็สวยแล้ว <chuckles>
ใช่ วางโต๊ะก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะในส่วนของด้านหลังนะคะก็ยังมีพื้นที่ที่เราสามารถใช้สอยได้อีกนะคะแล้วก็ เรามีปั๊มน้ำแท้งน้ำติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ อันนี้ เป็นของใหม่ใช่ไหมคะ ของใหม่เนาะ
ใช่ค่ะใช่อันนี้เป็นของ
รับประกันสิบปีเลย
สิบปีเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ จากบริษัทแท้งน้ำ ก็อันนี้จะเป็นแท้งน้ำรุ่นใหม่ มีปั๊มน้ำในตัวอยู่ข้างบนค่ะ
กำลังจะถามอยู่ว่าตัวปั๊มน้ำอยู่ไหน
ใช่ ใช่ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยหลายท่านเลยเขาจะถามปั๊มน้ำอยู่ไหน ก็คือปั๊มน้ำจะอยู่ข้างบนนะคะ
ค่ะ
เปิดขึ้นได้ตรงนี้
ก็จะมีฝาครอบปิด
อุ้ย ประมาณนี้เลย <chuckles>
<chuckles>
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็ พร้อมอยู่แล้วค่ะ อันนี้ถ้าซื้อไปก็คือระบบน้ำระบบไฟเนี่ยก็คือทำไว้ให้หมดแล้ว แล้วก็ท่อน้ำดีของของบ้านหลังเนี้ยก็คือ
อันนี้เราเปลี่ยนถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย
ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวถัดมาค่ะไปดูตรงสวนอีกด้านหนึ่ง อันนี้เป็นจุดไฮไลท์ได้เหมือนกันนะคะครีม
โอ้โห บรรยากาศดีค่ะ ลมพัดเย็นสบายนะคะ ถือว่าไม่ร้อนอย่างเงี้ย
ลมโกรกลมโกก
ใช่ แล้วก็ฝั่งเนี้ยร่มร่มรื่นดี
จริงๆหน้าบ้านหันทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็ลมดี
อืม ค่ะ ที่จริงอะครีมชอบทางเหนือนะ เพราะว่าบ้านเวลาหันไปทางเหนือมันจะแดดไม่ส่อง
ตอนบ่ายใช่ไหมคะอ่ะจริง
ใช่
อันนี้จริงค่ะ เพราะว่าจริงๆอ่ะบางคนไม่ชอบทิศเหนือ แต่จริงๆทิศเหนือดีมาก เพราะว่าตอนบ่ายอ่ะเราสามารถอยู่หน้าบ้านได้เลย แล้วก็อย่างบางทีเรามีโต๊ะ
ค่ะ
มีผู้ใหญ่อยู่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยู่กันหน้าบ้านอ่ะ อันเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ
แดดไม่ส่องดี แล้วหลังเนี้ยลมเย็นมากดูแบบ
ใช่ แดดไม่ส่องดี ใช่ดูสังเกตจากผม <laughs> อันนี้ลมดีค่ะ ค่ะในสวนตรงนี้นะคะ เราก็จะมีก๊อกสนามติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือพร้อมใช้งานได้เลย
ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลานซักล้างค่ะ ก็พร้อมใช้งานแล้วนะคะ มีในส่วนของก๊อกน้ำแล้วก็ท่อน้ำทิ้งไว้ตั้งเครื่องซักผ้าได้เลย ปลั๊กก็มีให้แล้วตรงนู้นนะคะ ก็อันนี้โอเคเลยคือซักผ้าแล้วก็ตากผ้าตรงนี้ได้เลย ก็มีพื้นที่
ใช่ เพราะว่าก็จะมีพื้นที่รับแสงตรงนี้ไว้ด้วยค่ะ แล้วก็ปลั๊กพร้อม คือทุกอย่างครบหมดแล้ว อันนี้สามารถติดตั้งได้เลยนะคะ
ใช่ หลังนี้ดีนะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มค่ะ บางหลังเนี่ยมันมันยังไม่มีหลังคาข้างนอกอะต้องมาทำเพิ่ม
อ่าใช่บางหลังเราต้องทำเพิ่ม แต่ว่าอย่างหลังเนี้ยคือเราทำไว้ก็จริง แต่เราก็เหมือนเว้นระยะให้ใช้อย่างอื่นได้ได้ได้อีก
ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวไปดูข้างในบ้านกันนะคะ
ใช่ตรงนี้นะคะจะเป็นเอ่อโถงในบ้านนะคะ เข้ามาในบ้านเนี่ยจะรู้สึกอบอุ่นนิดนึง เพราะว่าในบ้านเราติดวอลเปเปอร์ให้ทั้งหลังเลยใช่
ค่ะก็หลังเนี้ยสวยนะ พิเศษดูดูเป็นวอลเปเปอร์แล้วมันดูแบบ
มันดูคุมโทนอ่ะ
ดู ดูมีราคา
ใช่แหละ
<laughs> ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวบ้านนะคะ ก็คือจะมีการตรวจเช็คระบบน้ำระบบไฟให้แล้วนะคะ แล้วก็ทางบริษัทเนี่ยจะมีการเปลี่ยนพื้นค่ะ
ใช่
เป็นพื้น
กานิโต้ไซส์หกสิบคูณหกสิบค่ะก็
ค่ะแล้ว
หลักๆเราจะเป็นเรื่องสีภายในภายนอกค่ะ ติดวอลเปเปอร์ให้ทั้งหลังเนาะ
แล้วฝ้านี่เขาก็ทำใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลย
เพื่อที่ว่าจะได้ดูระบบสายไฟข้างในใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ค่ะ ก็คือเราตรวจเช็คมาให้ครบหมดแล้ว ก็คือแค่ย้ายเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ
ก็ถัดมาทางนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบที่แบบวางโต๊ะกินข้าวได้เนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้
กว้างนะคะ
ใช่กว้างมาก จัดได้หลายจัดได้หลายอย่างนะอย่างอย่างตรงเนี้ยคือถ้าเป็นเป็นไอเดียเนาะก็วางโต๊ะทานข้าวได้เป็นโต๊ะทานข้าวไซส์แบบหกที่นั่งอะไรอย่างงี้ก็ได้
หกแปดแปดก็น่าจะได้นะคะ เพราะว่า
แปดได้แปดได้ค่ะแปดได้ อันนี้ได้สบายๆเลย
ถัดมาไฮไลท์เลยค่ะ เราว่าหายากนะ บ้านที่จะมีห้อง ห้องอเนกประสงค์ข้างล่างค่ะ
อ่ะอันนี้จริง
เพราะว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มัน มีหายากนะ มีน้อย
หายากหายากค่ะแต่ว่าถ้าถ้าเป็นเอ่อหลังเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์ด้วยเพราะว่าไลฟ์สไตล์คนสมัยเนี้ย อาจจะด้วย work from home ด้วยแล้วก็มีผู้ใหญ่อยู่ก็อาจจะใช้ห้องนี้ในการใช้ใช้สอยในบ้านได้อีกอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเป็นเอ่อบ้านทั่วไปบางทีอาจจะมีแค่สามห้องนอนด้านบนจะไม่มีห้องด้านล่างแล้วก็ต้องต้องไปต่อเติมอีกแต่อย่างหลังเนี้ยไม่ต้องต่อเติมเลยก็คือมีไว้อยู่แล้วพร้อมใช้งาน
ค่ะแล้วก็กว้างนะ เอ่อพิมพ์ว่ากว้างนะคะเนี่ย
ใช่
ห้าฟุตก็วางได้แบบ โอเค
วางได้วางได้ค่ะแล้วก็มีหน้าต่างบานสไลด์ไว้แล้วด้วยกลางวันไม่ต้องเปิดไฟเลยนะคะ
เข้ามาในส่วนของห้องครัว พิมพ์ว่าอันเนี้ยค่อนข้างกว้างนะคะเนี่ย
ค่ะ ใช่
คือกว้างมากนะ คือผายมือไปยังกว้าง สมมติว่า
<laughs> จริงๆตรงนี้วางโต๊ะตรงกลางได้อีกไว้แบบสำหรับเตรียมอาหารอ่ะ
เราทำ เขาภาษาเขาว่าอะไรนะ ไอซ์แลนด์นี่แหละ ใช่ไหม <laughs> เราก็ไม่ค่อยได้ถามเราเป็นคนต่างจังหวัดแต่อันเนี้ยดีนะแบบหน้าต่างอยู่ตรงนี้เลย
<laughs> ใช่
แล้วเราก็ตั้งเตาแก๊สเนาะไว้ตรงเนี้ย
ก็คือเราเราได้รับแสงด้วยแล้วก็มีประตูกั้นกลิ่นอ่ะกลิ่นไม่เข้าบ้านอีก
อืม ดีเลยที่จริง
อ่ะ
ตรงเนี้ยเข้าท่านะ แล้วก็
ใช่อันนี้ดี
ดูดควันออก ที่จริงไม่ต้องดูดก็ได้นะ พัดลมเป่าครับ เป่า
ก็คือ
ตามออกไปเลยค่ะ ได้เลย
<laughs> ติดติดฮูดดีกว่า
ติดทุนเนาะ
<laughs> ติดฮูดเอาเอาติดฮูดเอา
กว้างนะแล้วแบบปลั๊กไฟก็มีให้หลายจุดเลยค่ะเนี่ย
ใช่ ใช่รอบเลย
วางไมโครเวฟวาง
สามสี่จุดได้ถ้าสำหรับห้องนี้
แต่สำหรับเราอย่างเรามีลูกนะ ก็เอาลูกมาปล่อยไว้ตรงนี้เลย แล้วเราก็ทำอาหารสบายเลยนะปิดประตูไม่ต้องออกไปไหน
อ่ะอันนี้ไอเดียดี <laughs> อันนี้ไอเดียดี
เนาะ ถ้าเกิดว่ามีผู้สูงอายุอย่างคุณยายคุณย่ามาอยู่นะ
ค่ะ
โอเคเลยแหละ เพราะว่าส่วนใหญ่อะ เอ่อ คุณแม่อย่างเงี้ยที่เนี่ยเขาชอบทำอาหาร
อืมค่ะค่ะ
ไปต่อกันที่ห้องน้ำไหมคะ ห้องน้ำชั้นล่าง ห้องน้ำชั้นล่างอ่ะเมื่อกี้ อันเนี้ยถ้าบางคนอ่ะเขาจะบอกว่ามันถูกหลักฮวงจุ้ยนะ เขาบอกว่าห้องน้ำเนี่ยมัน
ยังไงคะ
มันจะต้องคนละระดับกับพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เนี่ยก็เนี่ยลงมาก็อันนี้กว้างนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าถ้ามีผู้สูงอายุหรืออะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็น่าจะนั่งได้ นั่ง
สบาย
อาบน้ำ
กั้นกระจริงๆกั้นกระจกก็ได้นะครีม
ได้เลย จะกั้นกระจกเพิ่มก็ได้เนาะ
ใช่กั้นได้
แต่เราว่ากว้างนะ อันเนี้ยถ้าสมมติว่า
ใช่
มีเอ่อเด็กหรือว่ามีผู้ใหญ่ที่ต้องอาบน้ำอย่างเงี้ย กว้างเลย ปกติอะห้องน้ำมันจะแคบ
อืม ใช่อันนี้อันนี้อันนี้กว้างอันนี้กว้างจริงแล้วก็สีก็ดู
อันนี้กว้าง
modern ด้วย
ค่ะ แล้วก็เอ่อสุขภัณฑ์เนี่ยก็เปลี่ยนให้ใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยเป็นของ American Standard
ดูดีพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ
ไป ใช่ กระจกนี่ใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ชั้นสองค่ะ
เดี๋ยว
จริงๆบันไดอันนี้เต็มเท้ามากเลยนะคะบันได
บันไดสวยนะคะ ดูแบบว่าไม้จริงอ่ะดูแน่น
อุ้ยครีม พื้นที่ตรงนี้ใหญ่มาก
โอ้โห ติดผ้าม่านแบบผ้าม่านแบบยาวๆเนาะเขาบอกมันจะดูแบบ
อันนี้ใหญ่จริง อ่าใช่
แล้วก็
แล้วเพดานก็คือสูงสูงจริงเพดานสูงมาก
อันนี้ทำ
ตรงนี้ทำอะไรได้อีกก็จริงๆวางเป็นตู้ก็ได้นะเป็นตู้วางของอะไรใช่เป็นเหมือนเป็นตู้โชว์เพราะว่าบางคนแบบชอบสะสมของอะไรอย่างเงี้ย
ตู้ตู้โชว์อะไรอย่างงี้นะ หรือว่าเปียโนสักหน่อย แต่เล่นไม่เป็นนะ เอาเปียโนมาตั้ง เล่นไม่เป็นค่ะวาง
<laughs> เออแต่วางวางได้ วางได้ แต่ชอบบันไดที่นี่มากเลยกว้างแล้วก็เขาเรียกว่าอ่าบันไดเต็มเท้า
ดูแน่นนะดู
อ่าดูแน่นแล้วก็เต็มเท้าด้วย สำหรับชั้นสองนะคะก็จะเป็นอ่าพื้นปาเก้
โอ้ดูดีนะเนี่ย
อ่า
ของแพงใช่ไหมคะ
ดูดีไหม ใช่ เดี๋ยวเรามาห้องไหนกันก่อนดี
ไปในส่วนของห้องนอนใหญ่
ไปค่ะ
เขาเรียกห้องอะไรนะคะ Master
ห้อง master
Master Bedroom นะคะ
โหใหญ่มาก
กว้างนะคะ ใหญ่มาก เอาจริงนะ ถ้าสมมติว่ามีลูกอะ เตียงพ่อแม่อยู่ทางนั้น เตียงลูกอยู่ทางนี้ โอเคเลยนะ
<laughs> อ๋อโอเค
คือกั้นฉากก็ยังได้นะ
อ๋อโอเคสำหรับสำหรับเป็นครอบครัวที่มีน้องอ่าแล้วก็จริงๆถ้าถ้าไม่มีลูกล่ะก็
ใช่ ก็ นอนมุมนู้นนะ
ทำเป็น walk in closet
กว้างเนอะ
ใช่การได้วางเตียง king size ได้เลยนะคะ
หน้าต่างเขาก็มีรอบห้องเลยเนาะ
ใช่ก็อันนี้รับแสงธรรมชาติได้เต็มๆเลย นะคะรอบทิศเลย
ดีนะคะ แบ่งเป็นสัดส่วนแล้ว แล้วก็อันนี้ก็ไว้เสื้อผ้าอะไรเนาะ
ใช่ ใช่จริงๆด้านบนก็เอ่อ wallpaper ก็สีอ่อนลงมาหน่อย
อืมเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตนะเนี่ยสีอ่อนจริงด้วย
นะคะ ใช่อันนี้ตอนแรกนึกว่าสีใช่ไหมแต่อันนี้คือ wallpaper
สวยค่ะ ใช่ดู ดูซอฟต์มาหน่อย
ใช่ดู soft ลง
เมื่อกี้ดูเข้มนะคะ
ค่ะ ใช่ <laughs> ค่ะ
ถ้าไปในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ เอ่อ ถือว่ากว้างนะคะ ก็อาบได้แบบสบาย มีฝักบัวให้แล้วก็เป็นของใหม่นะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องอันนี้แบบ สวยนะ มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
โมเสสโมเสส
โมเสสเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็คนละสีกันเนี่ยก็ดูดี แล้วก็สุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ชักโครกอ่างล้างหน้า แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ให้เลย อาบน้ำไปดูกระจกไปนี่อาบน้ำ ไม่เสียสักทีอะ
ชอบชอบ
ส่องอยู่นั่นนะ ส่องเหมือนนกอะ ไปต่อที่ห้องนอน
ที่สองอ่ะอันห้อง
เอาอันไหนก่อนดีอันนี้นะคะ
ห้องนี้ก่อนก็ได้ จริงๆห้องนี้ก็ไม่ได้เล็กนะ
ใหญ่นะ
ห้องใหญ่มาก
โอ้ โอ้โหรับลม
ห้องนี้ ไฮไลท์ก็คือที่ระเบียงเป็นระเบียงที่กว้างกว้างมากจริงๆวางวางเตียงไซส์ใหญ่ได้เลยแล้วก็ยังมีพื้นที่ที่ออกไปรับลม
โอ้โห
ที่ระเบียงได้อีก
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราออกมาที่ระเบียงกันไหม
โถ
เป็นไง กว้าง
กลางตอนกลางคืนน่าจะดีนะ แบบ
จริงอันนี้ตอนคืนดีอันนี้ดี
นั่งอะไรนะกินเบียร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ว่าจริงๆ
โอ้โหเดินได้รอบบ้านเลยเหรอเนี่ย
ใช่ เป็นตัว
โอ้โห
L นี่เลย
อันนั้น อือหือทำอะไรตรงนี้ได้
นี่ เป็นไง ใช่ และยิ่งตอนบ่ายตรงเนี้ยคือไม่โดนแดดอยู่แล้ว
มัน
เพราะว่าแดดจะมาจากทางด้านหลัง
ใช่ ตัวบ้านจะบังแดดไว้เหรอคะ
อ่า ใช่
อ๋อ
อันนี้ห้องนอนที่สาม ก็พอกันเลย ใหญ่กว้าง ไม่ได้ คือแต่ละห้องที่เนี่ย ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลย มีแค่ห้อง master ที่อันนั้นอะคือใหญ่กว่าปกติ แต่ว่าถ้าไซส์ห้องนอนอันนี้คือห้องนอนมาตรฐานก็คือใหญ่อยู่แล้ว วางเตียงไซส์ใหญ่ได้ แล้วก็มีหน้าต่างรอบด้านนะคะ แล้วก็
ไม่ร้อนนะคะ
อยู่อยู่หน้าบ้าน ใช่ ไม่ร้อน ไม่ร้อนแน่นอน
ดูสิ ผมปลิวเลย
ใช่ เดี๋ยวเราไปกันต่อ
ไปกันต่อที่ห้องอะไรคะ
ห้องน้ำ
คุณเข้าไปนะ
ห้องน้ำ <laughs> อันนี้ห้องน้ำ
อุ้ยเข้าสองคนก็ได้ใหญ่
ใช่ จริงๆ อันนี้ห้องน้ำใหญ่ จะบอกว่าห้องน้ำใหญ่มาก แล้วก็สี สี อ่า ออกแบบว่าโมเดิร์นนิดนึง คุมโทนด้วย แล้วก็ส่วนสุขภัณฑ์เราก็คือเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีจุด เอ่อ ไว้ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น
ดูโล่งดีนะดูดูไม่อึดอัดนะ
ห้องน้ำกว้าง
ดูกว้าง
อันนี้ก็คือสามารถตอบโจทย์ได้แบบ
อาบน้ำพร้อมกันเลยเหรอ อาบน้ำพร้อมกันได้ไหม
ได้อันนี้ <laughs> อันนี้ได้ แล้วก็ <coughs> แล้วกระจกอันนี้นะคะ ก็คือใหญ่เหมือนกัน จริงๆกระจกที่นี่ใหญ่ทุกห้องเลยนะ
ใหญ่ใช่ใช่ใหญ่
อ่ะ อันนี้จะชอบ ชอบยืนอยู่ตรงนี้ก็คือแบบยืนได้ทั้งวันเลยนะ
ไม่ได้นะ เดี๋ยวไม่ได้ไปทำงานสักทีนะไม่เสร็จสำหรับบ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอเค ไป
ชอบตรงไหนเป็นพิเศษคะ
จริงๆหลังนี้ชอบหลายมุมอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเป็นมุมไฮไลท์เลยที่ชอบส่วนตัวเนี่ย
อืม
ระเบียงชั้นสอง
อืม
กว้าง อันนั้นอะอยู่ได้ทั้งวัน
ชอบเหรอคะ
ชอบมาก แล้วคิมอะคะ
อืม
ชอบตรงไหนบ้าง
ชอบห้องครัวค่ะ ชอบทำอาหารดูกว้างดีแล้วก็
อืม
มีพื้นที่เยอะ
เป็นผู้หญิงชอบทำอาหาร
อืม อร่อยหรือไม่ก็อีกเรื่องนะ <laughs> กินกินได้คนเดียวเนาะ
ต้องลองต้องลองมาชิม ค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้ ฟังก์ชันนะคะ จะอยู่ที่ หกสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบสอง ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ และก็ยังมีห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องด้านล่างค่ะ สอง ที่จอดรถนะคะ
ค่ะ
คิดว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
เจ็ดล้านห้า เพราะว่าใกล้อ่าติดถนนราชพฤกษ์แล้วก็เดินทางสะดวกใช่
ทำเลใช่ไหม อ่ะไม่ใช่ ถ้าราคานี้เราไม่ขาย เราขายถูกกว่านั้น และเราของเราเป็นบ้านรีโนเวทด้วยนะคะ
อืม
ราคาหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่ หกล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น
โหถูกมาก
ใช่ คือ
ไม่แพงเลยคุ้มค่า
ถูกมากในทำเลนี้หายากมากนะคะ
ใช่
บ้านราคานี้ ฟังก์ชันขนาดนี้ และราคานี้หายากมาก ถ้า คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ สนใจสามารถ ติดต่อได้ที่เพจ Bangkok Asset นะคะ
สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ จะพบกันที่บ้านหลังไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ เจอกันที่เพจ Bangkok Asset ทุกวันเสาร์
เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ